เป็นอีกคนที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาโซเชียลเปิดวาร์ปแม่ฟร้องศุภกิจนอกจากอาชีพนักค้าพลอยยังเป็นถึงดาว TikTok เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกชาวโซเชียลจับตาสำหรับแม่วันคุณแม่ของหนุ่มฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนเด็กของเอชุติมาที่ได้ไปออกรายการโหนกระแสพร้อมกับลูกชายและได้ปะทะฝีปากกับเอชุติมา ในรายการและที่ทำให้เป็นที่ฮากับสาเหตุกันคือเพราะเอไม่มีงานไม่มีเงินหมดเนื้อหมดตัวจึงมีการตั้งคำถามว่าเพราะหมดเงินก็เลยหมดรักอย่างนั้นหรือ ต่อมาชาวโซเชียลก็ได้มีการขุดเรื่องราว เฟซบุ๊ก ของแม่วันโดยชาวเน็ตได้เข้าไปส่อง เฟซบุ๊ก เมื่อย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม หกห้า คุณแม่โพสต์แบบนี้ต้องโหนกระแสโหนกระแสโหนกระแส และในเดือนพฤศจิกายน หกห้า ก็โพสต์ข้อความระบุว่าหนีอะไรหนีได้แต่จะหนีผลของการกระทำตัวเองไม่ได้ กรรมที่ก่อเอาไว้มันต้องย้อนกลับไปหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าพระจะลงโทษคุณอย่างหนัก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  และเมื่อไม่นานมานี้แม่วันก็ได้โพสต์ข้อความถึงใครคนหนึ่งระบุว่าเวรกรรมมีจริงตามชาตินี้แหละ ไม่ต้องชาติหน้ากรรมมันติดจรวดใครทำอะไรไว้มารับกรรมนั้นอย่างสาสมสาธุสาธุ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังพบอีกว่านอกจากเป็นนักค้าพลอยแม่วันยังเป็นดาว TikTok อีกด้วย โดยแม่ของฟร้องมักลงคลิปเต้นหรือ cover แผ่นเสียงต่างๆ